แล้วแล้วอันนั้นนั่นนั่นนั่นโอ้โห ท่ายากเลยเนี่ยระวังหัวทิ่มนะอันโอ้โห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 ท่าเขาเยอะจริงๆนะ อ่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟบ้านน้องบีมดับนะคะ
น้องบีมอยู่กับสถานการณ์ไฟดับสงสัยชอบเล่นใหญ่ เอาไฟฉายไปส่องเล่นใหญ่ อ่ะตอนนี้เราอยู่กันในผับนะครับผับผับ Beam Copphone นะครับ ตืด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 
หมวกมีไฟ
โอ้โห นี่น้องบีมเอาหมวกซานตาคลอส หมวกซานตาคลอสมีไฟด้วยโอ้โห สนุกกันใหญ่เลยตกลงไฟดับนี่ดีใจกันใช่ไหม อ่ะบีใส่บีใส่ อ่า โอ้โหบีมยังหมุนมาก โอ้โห เล่นอะไรกันเนี่ยแม่ลูก
ไหนดูดิให้เพื่อนดูหน่อย
อะไร โอ้โห
บีบอยอ่ะ
อ่ะ บีบอยเชิญพบกับท่าเต้นบีบอยของน้องบีมอ่ะ บีบอยเต้นไงบีบอยนาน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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตืดตืดโอ้โห บีบอยเด็กเด็กยังไม่สามขวบบีบอยเป็นไงอ้าวชูขาด้วยเอาขาขึ้นฟ้า อ่าตีลังกาบีบอย บีบอยโอ้โหโหขาฉีกแล้วขาจะฉีกไปไหนฉีกเยอะไปโอ้โห โอ้โห ลีลาบีบอยอาจจะอาจจะอาแล้วแล้วอันนั้นนั่นนั่นโอ้โห ท่ายากเลยเนี่ยระวังหัวทิ่มนะอันโอ้โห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 ท่าเขาเยอะจริงๆนะ โอ้โหค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้หนึ่งนาทีบีบอยท่าเมื่อกี้ อ่า